สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นหมวกรหัส C ศูนย์สองหนึ่งสอง หมวกนิตติ้งนะคะ อี พี นี้เป็น ep สอง ข้อมูลใน ep สองนะคะ เราจะลดตรงกลางหมวก หลังจากที่ ep หนึ่ง เราสาธิตวิธีการถักลายตัวนี้ลายนิด ความสูงตรงนี้เราสามารถปรับได้ตามชอบนะ ต้นแบบจะถักสูงขึ้นมาถ้านับช่วงลายจะเก้าลาย ความสูงถ้าวัดก็ประมาณสิบหกเซน แล้วเราก็จะลดกลางหมวก ตรงนี้มันจะออกมาเป็นทั้งหมดเก้าแฉกนะคะ เพราะว่าหมวกเราเก้าสิบห่วง หารด้วยสิบ ได้ออกมาเก้าแบบนี้ ความสูงก่อนที่เราจะลดเราสามารถปรับได้ตามชอบค่ะ เพราะว่าช่วงที่ลด มันจะมีความสูงแค่นี้เอง นั่นแสดงว่าถ้าหมวกเราต้องการใบที่มันสูงกว่านี้ใหญ่กว่านี้ ก็ถักลายเพิ่มก่อนที่จะลด วิธีลด ดูในคลิปได้เลยค่ะ เราจะถักลายตัวหมวกขึ้นมานะคะ ความสูงตามต้องการนะ ของต้นแบบถักขึ้นมาตรงนี้ถ้าเรานับนะคะ มันจะเก้าช่วงลาย เวลานับนับจากตรงที่มันเป็นกีบที่แยกออกแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปเราจะลดกลางหมวก ก่อนที่เราจะลดกลางหมวกนะคะ เราจะถักแถวที่หนึ่งให้เสร็จก่อน แถวที่หนึ่ง ผังลายก็คือ การถักนิด สองตัว ตัวที่สามตรงนี้ จะเป็นการถักตัว ดับเบิลยู ค่ะ หนึ่ง พาดไหม แล้วถักมันจะขยายจากหนึ่งเป็นสาม ตัวต่อไปถักนิด ตัวต่อไปขยายค่ะ จากหนึ่งเป็นสาม หนึ่ง พาดไหม แล้วก็ถักนิด ต่อไปลายนิด สอง งานจะจบด้วยการถักเพอ ถักแถวที่หนึ่งให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราจะเริ่มลดกลางหมวก ตอนที่เราถักแถวที่สอง มันจะลด สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รูดกลางหมวก ความสูงต้องได้ตามต้องการก่อนนะคะ อ่ะ เรามาดูวิธีลด ลดกลางหมวกแถวที่หนึ่ง เราเลื่อน marker นะ เลื่อน marker เสร็จแล้วปัดไหมลงไป พอเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ สองห่วงนี้ ให้เราถัก เค ทู together พอถัก เค ทู together เสร็จแล้วนะคะ ย้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด ย้ายเจ็ดห่วงจากไม้ซ้ายมาไว้ไม้ขวา ต่อไปค่ะ ถัก เค ทู together ไหมมันจะโยงข้ามมาแบบนี้นะคะ ถักนิดสองห่วงเข้าด้วยกัน อันนี้ยังอยู่ชุดลายแรกอยู่นะ พอถักนี้สองห่วงเข้าด้วยกันเสร็จแล้วถัก purl ค่ะ purl หนึ่ง พอ purl หนึ่งเสร็จแล้วเราจะรวบตรงนี้อีกครั้งหนึ่งลายตรงนี้มันเป็น purl เพราะฉะนั้นเราถัก พี ทู together มันเป็นการลดลาย ลายเราจากทั้งหมดตรงนี้นะคะสิบห่วงเราจะลดเหลือแค่นี้ มาดูวิธีลดชุดที่สองของเรามีทั้งหมดเก้าชุดนะคะ แต่ละชุดลดเหมือนกันหมดเลย อ่าลดชุดที่สองค่ะ สองห่วงตรงนี้ที่เราถักนิดนะคะ เรารวบ เค ทู together พอ เค ทู together เสร็จแล้วเลื่อนเจ็ดห่วง เลื่อนห่วงหนึ่ง สอง สาม ห่วงที่สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด เลื่อนห่วงจากซ้ายมาขวา ถัก เค ทู together ต่อไป ถัก purl ตัวที่หนึ่ง แล้วสองตัวนี้ถัก พี ทู together ทั้งหมดเก้าชุดลดแบบนี้ทั้งหมดค่ะ ชุดสุดท้ายนะคะ ก่อน marker สีเขียวตรงนี้นะ มันจะถัก purl purl หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็ พี ทู together หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วนะ เราจะเปลี่ยนเคเบิลจากเคเบิลสั้นเป็นเคเบิลยาว เพราะเราจะลดตรงกลางหมวก วิธีย้ายนะคะ เราจะดึงหัว knit ตัวนี้ออกมา ทวนเข็มนาฬิกา พอทวนเข็มนาฬิกาเสร็จแล้วนะคะ ตรงจุดพักห่วง เราใช้ตัวนี้ช่วยเป็นตัวพักห่วงค่ะ พักห่วงไว้แบบนี้ ส่วนหัวตัวนี้เราก็จับใส่เคเบิล เป็นเคเบิลเส้นยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ ถ้าใครถนัดใช้ไม้เซ็ตคุณใช้ไม้เซ็ตก็ได้นะ เราจะใช้เคเบิลเส้นยาวหนึ่งร้อยยี่สิบและถัก magic loop พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้ว เรามาดูวิธีลดแถวที่สอง เลื่อน marker พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูลาย ลายเราตรงนี้จะเป็นการถักกีบอันสุดท้าย กีบเราจะหน้าตาแบบนี้ค่ะ พักข้างหลังหนึ่งห่วง พอพักข้างหลังหนึ่งห่วงเสร็จแล้วนะ ตรงนี้ มันจะนิดสามห่วงพร้อมกัน นิดสามห่วงเข้าด้วยกันค่ะ พอนิดสามห่วงเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะ ดึงตัวนี้นิดนึงระวังจะหลุดนะคะ อ่าพอดึงตัวนี้ ห่วงที่เราพักอยู่ เราย้อนกลับไปถักนิดค่ะ ที่เราพักใส่ไม้ไว้ข้างหลัง เราถักนิด นิดวัน พอเราถักนิดเสร็จแล้วนะ ตรงกลางเส้นตรงกลางถักนิดเหมือนเดิม ต่อไปค่ะ ย้ายตัวนี้ มาไว้ข้างหน้า พอย้ายมาไว้ข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะเราจะรวบนะ เราจะรวบสองห่วงเข้าด้วยกันนะคะห่วงนี้ มันจะเหลือห่วงเพอห่วงเดียว เค ทู together พอ เค ทู together เสร็จแล้วนะ ตัวนี้ มันจะเป็นนิดสามห่วง ถ้าไม้นี้เล็กนะคะ จะถักง่าย แล้วห่วงตรงนี้จะเหลือห่วงเพอห่วงเดียว งานเราจะลดลงเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มาดูชุดที่สองจะลดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ชุดที่สองปัดไหมลงไปข้างล่าง พักห่วงแรกไปข้างหลัง พักห่วงแรกไปข้างหลังเสร็จแล้ว ชุดนี้ ถ้าไหมแตกต้องเอาไหมขึ้นมาให้หมด นิดสามห่วงเข้าด้วยกัน นิดแล้วหัวเข็มดันค่ะ นิดสามห่วง ลูด ปัด ถักนิดห่วงข้างหลัง ถักนิดห่วงกลาง ถ้าเส้นนี้มันแตกนะคะย้ายขึ้นไป ต่อไปพักห่วง ย้ายห่วงตัวนี้มา พักไว้ด้านหน้างาน ลายถักจะเหมือนเดิมแต่ลดขา แล้วพอดูข้างหลังนะคะมันจะมีเพอสองกับนิดหนึ่งเราจะรวบสองห่วงนี้เข้าด้วยกัน โดยการถัก เค ทู together แล้วตรงนี้ ถัก เค ทรี นิดสามห่วง Knit three ค่ะ จุดคั่นลายจะเหลือแค่ตัวเดียว คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อน คุณดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถัก ลายมันจากอันใหญ่นะคะ จะค่อยๆเล็กลง อันนี้เป็นการลดแถวที่สองค่ะ ที่เหลืออีกเจ็ดชุดลดเหมือน หลังจากที่เราลด แถวที่สองนะคะ วนมาจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราย้าย marker ลงมาข้างล่าง วิธีลดกลางหมวกของลายนี้นะคะ marker เราใช้แค่ตัวเดียว แค่ตรงนี้ ไอ้ตรงที่เป็นเคเบิลสั้นนะคะ มันจะหลุดออกไป เราก็ย้ายหัว knit มาใส่เคเบิลยาว ต่อไปเราจะ magic loop เราก็ดึง loop เวลาดึง loop ดึง แบ่งครึ่งได้เลยค่ะ นี่ แถวต่อไปเป็นการลดแถวที่สาม ดึง loop ออกมานะคะ loop สองข้าง วิธีลด เราจะรวบ เค ทู together ตรงนี้ค่ะ รวบสองห่วงเข้าด้วยกัน ลายมันจะค่อยๆลดนะคะ เค ทู together แล้วห่วงตรงกลางเราสลิป ต่อไป เค ทู together แล้วตรงนี้จะเป็นห่วงเพอร์ หนึ่งชุดจะเหลือเท่านี้ค่ะ เหลือแค่สี่ห่วง จากเดิมที่เราถักมาหนึ่งชุดเรามีอยู่สิบนะคะ ตอนนี้จะเหลือแค่สี่ ลดให้ดูอีกครั้งหนึ่งในชุดที่สอง ของเรามีเก้าชุดนะคะ เราก็ถักเหมือนเดิมนะ วิธีลด เค ทู together ค่ะ สองห่วงนี้ รวบสองห่วงเข้าด้วยกัน ห่วงกลางเราไม่ถักเราสลิป เค ทู together ห่วงนี้เป็นการถักเพอเป็นการคั่นลาย ต่อไป เค ทู together ชุดที่สาม สลิปห่วงกลาง เค ทู together ถักเพอ ถักด้วยลายนี้วนรอบชุดที่เหลือ แต่ละชุดจะเหลืออยู่สี่หลัก ลดกลางหมวกนะคะ แถวสุดท้ายค่ะ จากสี่ห่วงตรงนี้นะ ห่วงแรกเราถักนิด ห่วงที่สองนะคะ ถัก ห่วงที่สองถักนิด ห่วงที่สามถัก เค ทู together เวลาถักตรงนี้นะ ให้แทงด้านนี้ค่ะ แทงด้านใน ห่วงจะเหลือสามห่วง ถักนิด ถักนิด เค ทู together จะเหลือสามห่วง ถักนิดห่วงที่หนึ่ง ถักนิดห่วงที่สอง ตรงนี้นะคะเราจะรวบเข้าด้วยกัน แทงแบบนี้ หนึ่งชุดจากสิบห่วงจะเหลือแค่สามห่วงค่ะ ห่วงนะคะแถวสุดท้ายจากสามห่วงนะคะเราจะสลิปเวลาสลิปสลิปแบบนี้นะทีละห่วงหนึ่ง สองสลิปเหมือนการถักนิดค่ะแล้วเราก็ถักนิดห่วงที่สาม ถักนิดห่วงที่สามเสร็จแล้วเรายกสองห่วงนี้ที่เราสลิป ข้ามห่วงที่เราถักนิด จะเหลืออยู่ห่วงเดียวนะคะ สามเหลือหนึ่ง แบบนี้ค่ะ สลิป สลิป ถักนิด ยกสองห่วง ข้าม สลิปสองห่วง ถักนิดห่วงที่สาม ยกสองห่วงนี้ข้าม ลดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจำนวนห่วงเราจะเหลือแค่เก้าห่วงตรงกลาง ลายตัวหมวกเรานะคะจะมีทั้งหมดเก้าแฉกเราจะลดจนเหลือห่วงตรงกลางเนี่ยเก้าห่วงค่ะหลังจากลดเหลือเก้าห่วงแบบนี้เสร็จแล้วนะเราจะตัด ตัดไหมเสร็จแล้วเราจะใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะในการช่วยเก็บ พอเราตัดออกมาเสร็จแล้วนะ ย้ายไหมตัวนี้เข้ามาในเข็ม หลังจากนั้นเราจะย้ายห่วงทั้งหมดค่ะเข้ามาเวลาเราเอาไหมใส่นะพับแบบนี้ได้พับครึ่งแบบนี้ นี่ค่ะ ตามเข็มนะคะเราจะเริ่มจากจุดนี้ก่อน ย้ายห่วงทั้งหมดเข้ามา ไว้ในเส้นไหมที่เราจะรูด ย้ายห่วงทั้งหมดนะคะเข้ามา พอย้ายเข้ามาเสร็จแล้วนะ จุดนี้ ให้เราเอาหัวเข็มเนี่ยดันออกไปข้างหน้า อีกรอบหนึ่ง แล้วรูด จำนวนห่วงทั้งหมดมันจะเข้าไปชนกันตรงกลาง เอาหัวเข็มเสียบเข้าไว้ตรงกลาง ข้างในค่ะ เราพลิกออกมาด้านใน เราจะใส่ปอมหรือไม่ใส่ปอมก็ได้นะคะ ถ้าเราใส่ปอมเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่เราจะใช้มัดกับปอมค่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่ใส่ปอม จุดนี้นะ เราจะต้องรูดให้ชิดนะคะ พอรูดชิดเสร็จแล้วนะ เราย้อน ย้อนเสร็จแล้วเราล็อก ล็อกก็คือแทงขึ้นมาแล้วใช้ตัวนี้ค่ะ หมุนหนึ่งรอบ ตรงกลางจะเป็นแบบนี้ ลายมันจะเข้ามาชนกัน ถอด marker ได้เลยนะคะ ความยาวของลายตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะลด เราสามารถถักได้ตามชอบนะคะ ของต้นแบบถักออกมาทั้งหมดจะประมาณสิบหกเซน แล้วเวลาเราใส่มันจะเบิ้ล เราย้อนกลับไปดูไหมตรงที่เราเริ่มต้น เวลาเราซ่อนเราต้องซ่อนด้านที่เป็นด้านนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่เราจะพับเบิ้ลขึ้นมา ซ่อนไปตามลายได้เลยค่ะ บิดมือ แล้วหมุนไปตามลายตัวนี้ ไหมทั้งหมดนะคะ มันจะหายเข้าไปในลาย อันนี้เป็นไหมตอนที่เราเริ่มต้นนะ แล้วเราก็ดึงหมวกใบนี้เวลาเราใส่นะคะ เราจะพับเบิ้ลขึ้นแบบนี้ ขอบที่เราถักไว้นะ มันจะทำให้ตัวตรงนี้ไม่เลื่อนไปเลื่อนมา แล้วก็อยู่กับที่ เวลาใส่หมวกมันจะมีความยืดหยุ่นนะคะ ลายมันจะยืดหยุ่นออกมา ความสูงของขอบตรงนี้นะคะ หกเซน ความสูงของหมวกถ้าวัดขึ้นมามันสิบหกเซน เวลาใส่ลายมันจะยืด แล้วมันจะขยายออกแบบนี้ ข้อมูลทั้งหมดของหมวกใบนี้นะคะ จะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ช่องทางติดต่อติดตามก็อยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกัน พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ